ฝนตกมานำๆมันหันกำลังพอดีเลยนำ ผักบุ้ง มีแต่หญ้าผักบุ้ง เอาหยังน้อมาขาครับหญ้าผักบุ้ง ไผหูกัน ไผ ว่าอันใดขาหญ้าผักบุ้งดีกะ คอมเมนต์บอกอย่างเด้อครับ คอมเมนต์บอกอันใดผักบุ้งหญ้าผักบุ้งมันตาย ง่าย หญ้าผักบุ้ง ครับสำหรับ คลิปออกมาเบิ่งนา ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ อ่า ส่วนมากผมจะลงเป็นคลิป สั้นเนาะครับบ่ค่อยได้ลงคลิปยาวจากเถื่อ โดนๆจะได้ลงคลิปยาวจากเถื่อครับก็ขอ ขอบคุณและสวัสดีครับ